ก็สวัสดีพวกอีโกอีทั้งหลายด้วยนะครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ map Blue Lock นะครับนี้ก็จะมาดูอัปเดตของ King หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือบาโร่นะครับผม mage บาโร่บาโร่คิวนะครับผมข้าวห่อไข่จงอร่อยขึ้น รสชาติดี ก็ตัวบาโร่นะผมเป็นตัวที่เปลี่ยนระดับนะผมจาก Legendary ขึ้นมาเป็น Mythic นะผม rate drop จาก 7%กลายเป็น 0.5 นะผมก็จะมารีวิว skill ที่ rework ใหม่นะผม ก็ skill แรกนะผม Lion Chop Fence เหรอ Lion Chop Fence ใช่ไหมเป็น skill แบบเหมือนเป็นการสมมติเอาแบบเข้าใจง่ายนะผมก็คือ เวลาเราเข้าไปฝ่าเข้าไปกองหน้าของฝั่งตรงข้าม แล้วเราจะทำการหลบเอาบอลหลบออกมาจากฝั่งตรงข้ามผมเป็นการเตะหลอกก็คือแบบ เป็นการพุ่ง dash ออกมาเป็น dash สั้นๆนะผม เพื่อหลีกออกมาจากระยะนั้น สามารถใช้ได้ 2 ครั้งนะผม แล้วก็ skill ต่อไปนะผม King Dribble นะผม skill นี้จะมีใช้ได้ 2 แบบนะผมคือการใช้ หลบคู่ต่อสู้หรือใช้แล้วแบบหลบแล้วก็สามารถเตะได้ด้วยนะผม ก็ได้ใช้หลบก็จะเป็นหลบเฉยๆอย่างเดียวนะผมแค่นี้ นี่ผมเราก็จะใช้หลบนะผมแล้วก็กดไปเรื่อยนะผมก็จะเตะออกไปได้นะผม
โคตรโหดอ่ะ
ก็คือให้กดจิ้มไปเรื่อยนะผมไว้ตรงปุ่ม King Dribble นะผม แล้วก็ ulti นะผมก็จะมีแอนิเมชันใหม่ ulti ก็มี3 skill นะครับผม Lion Chop ก็เป็นน่าจะเป็น skill เดิมนะผมเอ้ย ชื่อเดิมแต่ skill เหมือนจะเปลี่ยนนะ ก็คือให้บอลอยู่ข้างหน้าสนามนะผมแล้วก็ กด ไปได้เลยนะ บอล skill นี้ใช้กับบอลไม่อยู่กับตัว
แล้วก็ขอเสริมอะไรหน่อยได้ป่ะพี่
ว่า
ulti บาโลอัปเดตใหม่อะ มันต้องมีบอลถึงจะเปิด ulti ได้
โอเค
เพราะอัปเดตเก่าคือไม่ต้องมีบอลก็ได้พี่
แล้วก็ skill ต่อไปนะของ King Dribble น่าเป็น skill เดิม skill เหมือนเดิม
ใช่พี่
อันนี้ skill เดิมเลย แล้วก็อันสุดท้ายคือใช้ อ๋อบอลใกล้ตัว น่าจะต้องมีบอลเนาะ
ไลออนสตีลยังเฮีย
บอกไม่พี่บอลคือต้องมีบอลต้องอยู่ในวงแล้วก็มีคนอยู่ใน วงด้วยพี่เพื่อ
อ๋อ ก็คือเหมือนแบบพุ่งเข้าไปแย่งบอลจังหวะที่คนเขากำลังจะเตะ ก็คือเหมือนฉากที่บาโลจะเกินกินไอ้พระเอก
ใช่ คือมันสามารถใช้เวลา คนแบบประเภทที่มันจะเตะเข้าโกลเราสามารถไปดักหน้าโกลแล้วกดสแปมได้พี่
ก็ skill มีแค่3 skill ก็คือเหมือนเป็นการ rework ใหม่ก็คือไอ้ของ ulti น่าจะเปลี่ยนหมด แต่ไอ้ที่ของก่อน ulti น่าจะเป็นการที่เอา skill 1กับ skill 2ของ patch ที่แล้วมารวมเป็น skill 2อันใหม่ แล้วก็เพิ่มเป็น skill 1เข้ามา
ใช่พี่
มันก็ดูเล่นง่ายขึ้นตัวมันก็ดูมีมา mobility ขึ้นนะดูพิ้วกว่าเดิม
ก็ผิวกว่าเดิมจริงแห
โอเคครับผมนี่ก็คือทั้งหมดคลิปนี้นะผมในการรีวิวบาโร่นะครับผมก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ในจะลงนั้นนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย